สำหรับบูธ MAZDA นะครับในงาน BANGKOK AUTO SALON นะครับไฮไลท์อยู่บน stage คันนี้เลยครับเป็นสีใหม่นะครับก็คือตัว MAZDA MX-5 นะครับสีนี้เขาเรียกว่าสี Aero Grey นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้เพิ่งจะโชว์ตัวครั้งแรกในงานนี้เลยนะครับในงานอื่นๆเนี่ยยังไม่มีการเอามาโชว์นะครับนี่ก็เพิ่งเอามาโชว์เป็นครั้งแรกเลยนะครับราคาเท่าเดิมนะแต่เพิ่มสีใหม่เข้ามานะครับสีสวยทีเดียวนะแล้วก็หลังคาเป็นแบบ hardtop แล้วนะครับนี่นะแล้วก็รถรุ่นอื่นๆนะครับในบูธนี้นะครับอีกคันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับนี่เลยครับ MAZDA 2 นะครับอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มชุดแต่งเข้ามานะครับตัวนี้ก็คือตัว K-pop นะครับก็มีชุดแต่งเป็น ไซไฟนะครับชื่อชุดแต่งของเขานะครับอันนี้ก็คือตัว MAZDA 2 เอาตัว MAZDA 2 มาทำนะครับก็จะมีชุดแต่งต่างๆเข้ามาแล้วก็ตอนนี้สำหรับ MAZDA 2 นะครับก็มีอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 0% นะครับแล้วก็มี ชุดประกันภัยแถมให้มีนู่นมีนี่แถมให้นะครับอันนี้ก็ลองมาคุยกันดูนี้เราพามาดูกันรอบคันนะทั้งกระจังหน้านะครับต่างๆนะพื้นฐานมาแล้วก็ล้อนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับเป็นชุดแต่งมีสติกเกอร์คาดด้านข้างนะครับนี้ตัวเป็นตัว Hatchback นะครับตัวนี้เป็นตัว 1.3C หรือว่า 1.3C Sport นั่นก็คือตัวซีดานแล้วก็ Hatchback นะที่จะแตกต่างกันนี่ทีนี้เรามาดูชุดแต่งกันดีกว่าว่าตัวไซไฟนั้นมีอะไรบ้างนะครับสติกเกอร์หลังคานี่ นะครับเป็นสติกเกอร์หลังคาเสาอากาศวิทยุแบบครีบฉลามนะครับเป็นสีแบบ Piano Black นะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์แต่งรอบคันนะคิ้วกระจกฝาครอบล้อนะครับสติกเกอร์ ชุดครอบล้อนะมีกระจกข้างสปอยเลอร์ด้านหลังนะในรุ่น5ประตูนะครับแล้วก็มีคิ้วตกแต่งกันชนด้านหลังนะครับตรงนี้นะนี่นะก็เป็นชุดแต่งซึ่งชุดตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะนะครับ ไปติดต่อกับที่โชว์รูมเพื่อจะเอามาติดตั้งเองหรือว่าให้ที่โชว์รูมติดตั้งให้ก็ได้นะนี่ดูราคาเขานะครับอันนี้ก็จะเป็นอันนึงนะครับ ที่ตกแต่งเข้ามานะนี่ นะตรงชายกันชนด้านล่างนะครับก็เป็นชุดแต่งนะ นี่นะครับภายในก็ยังเหมือนเดิมนะครับภายในยังเหมือนเดิมดู นะครับเข้ามาดูหน่อย ภายในก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาที่เพิ่มเติมเข้ามานะเป็นชุดแต่งนะตัว ตรงแผงคอนโซลนะครับตรงกลาง นะตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามาบนเบาะหนังด้วยนะหนังผสมผ้านะตัวที่สัมผัสเราเนี่ยจะเป็นหนังและด้านข้างก็จะเป็นผ้าอยู่นี่ก็คือตัว MAZDA 2 นะครับ K-pop นะทั้งซีดานแล้วก็ตัว Hatchback นะครับ ส่วนตัวอื่นๆที่มีอยู่ในบูธนะที่น่าสนใจมีอีกคันหนึ่งอันนี้ก็คือเดี๋ยวค่อยๆพาเดินไปนะครับคันนี้ก็ MX-5 นะครับอันนี้สีนี้มีอยู่แล้วสีใหม่นะครับ Rhodium White นะฮะตัวฉลองครบรอบ 20 ปีของ MAZDA 6 นะครับเป็นตัวฉลอง 20 ปีของ MAZDA 6 แล้วก็ตัวนี้เป็นสีใหม่นะครับที่เอามาโชว์นะเพิ่งจะมาโชว์งานนี้งานแรกเลยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นก็คือดอกเบี้ย 1.99 นะฟรีประกันภัยชั้น 1 แล้วก็ตัว MAZDA Ultimate Service นะอันนี้ก็เป็นสีใหม่นะ Rhodium White นะครับภายในยังเหมือนเดิมมันอยู่ นะครับแล้วก็เป็นสีขาวใหม่เข้ามาอันนี้ก็คือสีที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะก็สามารถที่จะแวะเข้ามาดูได้นอกจากนี้แล้วนะครับ line up ของเขาก็ยังมีมาครบนะไม่ว่าจะเป็นตัว CX-3 นะครับ CX-3 ก็ยังมีอยู่นะแล้วก็เป็นตัว Carbon Edition ก็ยังมีอยู่ด้วยนะตัวนี้ก็จะเป็นหลังคาดำนะครับกันชนอะไรต่างๆนะนี่ก็จะเป็นชุดแต่งดอกเบี้ย 2.49 นะครับตอนนี้ราคา 970,000 นะครับตัวนี้ 2.0 Sport Lux นะครับแล้วก็จะมีทั้ง CX-5 นะครับส่วนลดสูงสุดถึง 130,000นะแล้วก็ดอก 0% ในนี้เราก็หาดูกันได้นะครับเราก็จะมีตัว CX-8 CX-8 ก็มีทั้งแบบที่เป็น captain seat จะเป็น 6 ที่นั่งกับ 7 ที่นั่งนะครับ CX-8 นะก็ลองมาดูกันได้นะอันนี้ก็เรียกได้ว่ามาครบหมดแล้วก็มี MAZDA 3 อยู่ด้วยนะครับ MAZDA 3 CX-30 นะอันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งอะไรต่างๆก็มาดูได้ตัวนี้ Carbon Edition นะครับตัว MAZDA 3 นะ อันนี้ก็ลองมาดูกันนะครับมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆก็ติดต่อกับที่เซลล์ได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโดยรวมๆนะครับของบูธ MAZDA ในงาน Auto Salon ปีนี้นะครับนี่ก็มีรถหลากหลายรุ่นทีเดียวนะ แล้วก็มีชุดแต่งต่างๆนะครับเนี่ยก็จะบอกอยู่นะครับ ว่าอะไรยังไงบ้างอย่างคันนี้ก็คือ CX-8 นะตัวที่เป็นตัว captain seat นะครับเปิดให้ดูกันนิดนึงแล้วกัน เบาะไฟฟ้านะ นี่เบาะพับได้นะแล้วก็แยกฝั่งซ้ายขวา นะครับตรงกลางเป็น captain seat นะตัวนี้ก็จะเป็นแบบ 6 ที่นั่ง ส่วน CX-5 คันนี้นะครับว่ามีแต่งอะไรบ้างเราก็มาดูข้างหลังนะก็ยังมีติดอยู่ นะครับก็เป็นชุดอุปกรณ์พิเศษนะครับนี่ชุดแต่งรอบคันนะเคนโชนะมีคิ้วกันชนหน้าคิ้วกันชนด้านข้างแล้วก็ชุดคิ้วกันชนด้านหลังนะครับนี่ที่เพิ่มเติมเข้ามาให้นะท้ายซ้ายขวานะครับตรงนี้นะนี่ก็คือชุดแต่งที่ก็เพิ่มเข้ามานะครับใครสนใจก็แวะมาดูได้นะครับในบูธของ MAZDA ปีนี้ นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ